ชอบวิวภูเขา เราก็มีแปลงนี้ให้เลือกนะคะ ที่ดินจังหวัดเพชรบุรี อำเภอเขาย้อย ตำบลหนองชุมพล เนื้อที่ 11 ไร่ 3 งาน 70 ตารางวา ทำเลเห็นเขาอีโก้แบบเต็มลูกกันเลยจ้า เหมาะกับการทำบ้านจัดสรรหรือบ้านพักตากอากาศ บรรยากาศดีดี ลมเย็นมากๆ อยู่ใกล้ถนนเพชรเกษมเพียง 4 กิโล ใกล้วัดพวงมาลัยเขาอีโก้แค่ 3 กิโล ใกล้อบต.เพียง 3.4 กิโล ใกล้แหล่งท่องเที่ยวประดู่แคมปิ้งเพียง 900 เมตร ใกล้วิทยาลัยการอาชีพเขาย้อยเพียง 5.5 กิโล ใกล้ปตท.วังมะนาวและเขาย้อยเพียง 13 กิโล ใกล้วัดหนองชุมพล 3.8 กิโล มีความเป็นธรรมชาติ แต่ก็ไม่ห่างไกลความเจริญ เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆจ้า ใครสนใจรีบโทรมาหา 098-797-4455 ได้เลยนะจ๊ะ พร้อมพาไปดูที่ดินของจริงจ้า